ช่างมีนาแนะนำสำหรับเซตเอาไปทำงาน เอาไปฝึกหรือเอาไปเปิดร้าน รอบนี้ช่างมีนาจัดเป็นเซตโกนหนวดให้ด้วย สามารถที่จะเอาไว้ในการโกนหนวด และที่สำคัญสามารถไถเฟดเก็บเฟดไล่เฟดทรงวินเทจนะคะ เป็นฟันสองชั้นแบบนี้นะคะ เก็บขาวในการไถนะคะ เก็บตรงที่ปัตเตอร์เลียนเก็บยังขาวไม่หมด สามารถใช้ตัวนี้ในการเก็บขาวได้นะคะ คืองานไล่เฟดวินเทจนะคะ ตัวนี้ช่างมีนาก็แนะนำเลยนะคะ ใช้งานได้ดี การเปิดเขาจะเปิดข้างๆค่ะทุกคนนะ รอก่อนนะคะ ก็จะมีการบอก สอง สาม หนึ่ง นะคะทุกคน รอบเขามาถึง แปดพันห้าร้อย รอบนะคะ จะมีการบอกรอบแล้วก็มีการบอกการใช้งานแบตเตอรี่ของเรานะคะ มีการปิดเครื่องก็จะมีการนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง นะคะ หรือการเปิดเครื่องก็จะมีการนับถอยหลังเป็น สาม สอง หนึ่ง เหมือนกันค่ะ ให้เรากดแช่ตรงนี้นะคะทุกคน และตัวเครื่องของเขานะ ก็จะไม่ทิ้งรอยนิ้วมือให้เรานะคะ ทุกคน ถือว่าดีมากค่ะทุกคนนะ สวยงามมากค่ะนี่นะ คือพรีเมียมนะคะ สีทองแบบนี้สวยมากนะคะ โอเคเรามาดูข้างในกันเลยค่ะทุกคน ข้างในเราแค่กดขึ้นค่ะทุกคนนะ พอกดขึ้นเราก็จะเห็นฟันข้างในของเขานะ ทุกคน นี่ ว้าว ถือว่าฟันเขาถือว่าเยี่ยมมากค่ะทุกคนนะ เป็นฟันสองชั้นแบบนี้นะคะ ในการไถหรือโกนเนี่ย ถือว่าเก็บได้เกลี้ยงนะคะ ทุกคนนะ ใครที่ต้องการเอาไว้โกนหนวดไถหนวดให้ขาวๆ โดยที่ไม่ใช้ ใบมีดโกนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ทุกคนนะ ถือว่าดีมากๆค่ะทุกคน สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะ การเปิดเขาให้เราเปิดแช่ไว้ค่ะ กดแช่ไว้นะคะ นี่ สามารถปรับระดับได้ถึงสามระดับนะคะ ทุกคนนะ ระดับแรกก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย รอบนะคะ และระดับที่สองคือ แปดพัน รอบนะคะ และระดับที่สามคือ แปดพันห้าร้อย รอบ ถือว่า แรงอึดมากค่ะทุกคนนะ ว้าว แรงอึดจริงๆนะคะ จับได้ถนัดมือค่ะ ใครที่ต้องการที่จะเอาไปไถหนวดตัวเอง หรือไถหนวดให้ลูกค้า หรือใช้ในการไถไล่เฟดตัวนี้ก็ไถขาวดีมากค่ะทุกคนนะ และตัวต่อมาคือตัวขึ้นทรงนะคะ ขาดไม่ได้คือตัว M สาม Pro นะคะทุกคนนะ สวยงามมากสีเขียวแบบนี้นะคะ จับได้ถนัดมือค่ะทุกคนนะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมรอบเขาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย รอบนะคะ การใช้งานใช้งานได้ถึง สี่ ชั่วโมง ว้าว มาพร้อมกับแท่งชาร์จนะคะ พร้อมใช้งานสะดวกสบาย มีนะคะ ฟันรองแบบกิฟต์นะคะ มีถึง แปด เบอร์ มี ศูนย์จุดห้า และ หนึ่งจุดห้า ที่ไม่ต้องซื้อแยกนะคะ แถมมาให้แล้วสำหรับ M สาม Pro สีเขียว ว้าวนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการซื้อเลย และฟันรองเป็นกิฟต์อย่างดีนะคะ สามารถที่จะสวมฟันแล้วไม่หลุดได้นะคะ การปรับ โอ้โห การปรับเขามาใหญ่มาก ปรับระดับได้แบบสะใจสุดๆค่ะ มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กให้เรานะคะ ในการปรับนะคะ การปรับนะคะดีมากๆค่ะทุกคนนะ ปรับขึ้นปรับลงดีมากค่ะ และฟันของเขานะ เป็นฟัน M สาม Pro นะคะ นี่ ดี แอล ซี M สาม Pro เอาไว้ขึ้นทรง เปิดทรงนะคะ ไถไล่ขาวไล่เฟดนะคะ ไถทรงนักเรียนครบจบในตัวเดียวนะคะ ว้าว สวยมากๆนะคะ เป็นตัวขึ้นทรงที่จบได้เลยค่ะทุกคนนะ นี่นะคะ สวยงามมาก และการเปิดเขานะ ก็จะบอกแบตสีฟ้าในการใช้งานนะคะ และการชาร์จแบตนะคะ ก็จะขึ้นเตือนเป็นสีแดงนะคะ พอเราชาร์จเสร็จก็จะเป็นสีฟ้าให้เราพร้อมใช้งานค่ะ สะดวกสบายมากนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ตัว M สาม Trimmer นะคะ มาพร้อมรอบเขาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย รอบนะคะ ถือว่าให้รอบมาดีมากนะคะสำหรับตัว trimmer จับได้ถนัดมือค่ะ เบามือสุดๆนะคะทุกคนนะ และตัวนี้เป็นยางกันลื่นให้เราสวยงามมาก และฟันเขานะ ว้าว ฟันบางๆนะคะ ฟันคมพร้อมใช้งาน ดี แอล ซี สองจุดสาม เป็นฟันใหม่ล่าสุดนะคะ สามารถที่จะไถเขาและไม่ปักหัวด้วยนะคะ ตัวนี้ฟันของเขามีความพิเศษไม่กินเนื้อแน่นอนนะคะ ทำงานได้ดี สามารถที่จะตัดผมเด็กได้ด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆ หรือเก็บเหลี่ยมนะคะ สามารถทำได้ดีมาก รอบเขาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย รอบ การใช้งานใช้งานได้ถึง สาม ชั่วโมง มาพร้อมกับแท่งชาร์จไว้พร้อมใช้งาน และที่สำคัญตัวนี้สามารถใส่ฟันรองได้ด้วย ฟันรองก็จะไม่หลุดนะคะ ใครที่เป็นพ่อบ้านที่อยากได้นะคะ เอาไว้แต่งหนวด หนวดยาวๆนะคะ สามารถใส่ฟันรองได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ไม่หลุดนะคะ สามารถแต่งหนวดได้นะคะ โกนหนวดได้นะคะ ทำงานได้ดีมาก ร่อมเขามาดีมากๆค่ะทุกคนนะ มาฟังเสียงกันเลยค่ะ แรงอึดๆนะคะทุกคนนะ เจ็ดพันแปดร้อย รอบ ถือว่าแรงดีอึดมากๆค่ะ ใช้งานได้ดีมากๆนะทุกคนนะ โอเคค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเซตนี้นะคะ ที่ช่างมีนาจัดให้นะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ เอาไว้ขึ้นทรง เอาไว้กันขอบ เอาไว้โกนหนวดนะคะ ในสามตัวนี้นะคะ ทำงานได้ดีมาก ใครที่สนใจเซตสามตัวนี้นะคะ ทักเพจหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามช่างมีนาบาร์เบอร์ได้เลยนะคะ